ไป ตีมาด่าก่อนนะ มันคือเหมือนเนี่ยฮะได้แสแล้วตีมาด่าก่อนนะ
นี่น้ำเอี่ยมมีอ่ะ
เอาเอาเอา
เย้
แสเฮียแล้วเอาเอาเอามันจิตีพ่อขึ้นแล้ว เอาเออ อย่าเห็ดอย่าเห็ดมันเจ็บเออ เออ เออลี่ก่อนลี่ก่อน มีรถมาไป ลี่ก่อน มีไป ลี่ลี่ลี่ เห็นรถบ่ เอารถบ่ทันได้มา ลี่ก่อนหันหน้ามาพี่ ลี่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 อย่าปากอย่าปาก อย่าปาก อย่าปากอย่าปากรถมาแล้วรถมาแล้ว ทำไอติมให้พ่อกินไอติมอะไร ไอติมนมเปรี้ยวเหรอ ให้พ่อกินน้ำเด้อ จักไม้เนี่ย
น้ำไม่
เอาสองไม้เตะ ใส่อีกใส่อีก ใส่อีก ใส่อีก